สามหมื่นหนึ่งพัน ของใครหลายคนเนี่ยมันก็ประกอบได้หลายสเปค หลายแบบอย่างเครื่องเนี้ยได้เป็นตัว RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti Gaming จาก เอ็ม เอส ไอ มาดูตัวการ์ดมาดูตัวการ์ดตัวการ์ดนี่โหดมากนะครับ Gaming จาก เอ็ม เอส ไอ สองพัดลมนะ มี อาร์ จี บี ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวตรงโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อย่างเงี้ยโคตรเฟี้ยว แล้วก็ด้านล่างถ้าสังเกตดูดีนี่ มี อาร์ จี บี ด้วยนะครับ แล้วก็สายต่อไฟเลี้ยงเนี่ยเป็น สิบหก pin แบบใหม่ พี ซี ไอ Gen ห้า ด้วย เวอร์มาก ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แปดจิกเพิ่งเคยเห็นตัวแรกเลยนะ ซี พี ยู เนี่ยเป็น i ห้า Gen สิบสอง สิบสอง สี่ร้อย F หก Core สิบสอง thread แล้วก็มีแรม สิบหก กิกแรม สิบหก กิกก็โอเค ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะอนาคตเพิ่มได้ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เค โบ สิบหก กิก หนึ่ง ตัว อนาคตก็ซื้ออีก หนึ่ง ตัวมาใส่ก็เป็น สามสิบสอง กิกแล้ว ตรงนี้ไม่ซีเรียส storage เนี่ยแหละ ประเด็นเลย สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งมันน้อยมากๆ สองร้อยห้าสิบหก กิกในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคุยกันยังไงนะ แล้วก็มี motherboard เนี่ยเป็นตัว เริ่มต้นเลยก็คือ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ก็อย่าง i ห้า สองใส่ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ก็เป็นปกติธรรมดามากก็ใช้ด้วยกันได้สบายมากนะครับ แล้วก็มี power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Storman นะครับ ซึ่งก็โอเค power ก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นใช้ตัวสายแปลงที่การ์ดจอมีมาให้เนาะ ก็ไม่น่าเชื่อว่า ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti มีแบบเป็น สิบหก pin พี ซี Gen ห้า มาแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เท่าที่ประกอบไปทั้งหมดจะเป็นตัวไฟเลี้ยง แปด pin ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับ Liquid Cooling ชุดน้ำปิด สอง ตอน ถ้าเป็นตัวเองนะ ตัดออกเลย เอาไปเพิ่ม เอ็ม ดอท ทู เป็นหนึ่งเทราไบต์ดีกว่า อ๋อมันสวย อ๋อมันต้องแลกกันเนาะ คือคือถ้ามีอันนี้ก็ไม่มีอันนั้นอ่ะ อันนี้เยอะ อันนี้ก็ไม่มีอ่ะในงบที่เท่ากันนะเนาะ โอเค ตัวนี้เป็น Liquid Cooling สองร้อยสี่สิบ มม ชุดน้ำปิด สอง ตอนจากแบรนด์ ไอ ดี Cooling เอฟ เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ ไอ เอ็น เอฟ นะครับ จากแบรนด์ ไอ ดี Cooling ประกันศูนย์ สาม ปี ระบายความร้อนให้ i ห้า สิบสอง สี่ร้อย F หก Core สิบสอง thread ซึ่งอาจจะไม่ได้จำเป็นเลยใส่ sink เดิมก็ได้ อ่า เคส เคสตัวนี้เป็น ดับเบิลยู เจ Coolman นะครับ เป็นรุ่น Dreamer เป็นเคสตู้ปลากระจกห้าเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม เป็นกระจก สาม ชิ้นนะครับ กระจก tempered glass ทั้งหมด ของใหม่มือหนึ่งเครื่องพัดลมเนี่ยมีมาให้แล้ว ราคาบวกเพิ่มไป ห้าร้อยเก้าสิบ ได้พัดลม สาม ตัวนะครับ ซึ่งใครที่จะประกอบแบบเนี้ยในราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ก็จะแนะแนวทางว่าโอเคประกอบแบบนี้ก็ได้ ก็คือถ้าเห็นแบบนี้แล้วโอเค เอ็ม ดอท สองห้าหก พอแล้ว อ่าโอเค ไม่ได้ไปใช้อะไรเยอะ อาจจะใช้แค่เบราว์เซอร์ทั่วไปไม่ได้เก็บงาน ไม่ได้เซฟงาน ไม่ได้ลงเกมอะไรเยอะแยะ แล้วแรม สิบหก กิก อ่ะพอแล้ว อ่ะก็ใส่แบบนี้ได้ แต่ถ้าจะแนะนำงบ สามหมื่นหนึ่งพัน ที่ดีกว่านี้ สเปคที่ดีกว่านี้ การ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แปด จิก เอาเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้ ถูกลงกว่านี้น่าจะมี สองพัน ได้คิดว่านะครับ แล้วก็ Liquid Cooling เนี่ยตัดออก ยังไงก็ต้องมีมาเพิ่มอีก สองพัน เท่ากับว่าเราจะมีเงินเพิ่ม สี่พัน กว่าบาทแล้วนะ สี่พัน กว่าบาทเนี่ยเอาไปเติม เอ็ม ดอท หนึ่ง เทราไบต์เติมแรม สามสิบสอง กิก เผลอๆอ่ะอัพ ซี พี ยู ได้อีกด้วย อ่ะลองดูลองดูว่าจะประกอบแบบไหนในแต่ละคนก็ความต้องการไม่เหมือนกัน ลองทักมาคุยกันได้กับบอลมีอมทูจัดให้ผม